มาเพื่อนๆ เป็นเล็บขบ อันนี้เป็นเล็บขบอยู่นะเนี่ย แล้วก็เป็น เป็นหนองด้วย อืม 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 อ่า โอ้โหสะใจอ่ะ คือ เป็นมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย อ้า ขอขอดมหน่อยได้ไหม ปลายกรรไกรนี้เดี๋ยวขอไปดมแป๊บนึง อืมอูมามิ รู้โบไอ้กู เชื่อดัน โอ้ยเจ็บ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  กล้องไม่ค่อยโฟกัสเนาะ เฮ้ย ไม่ได้นะไม่ได้นะ อยู่ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ให้กล้องเห็นไม่ได้ อ๋อ อุ้ยแสบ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  โอเค เสร็จแล้วครับ อี พี นี้มีแค่นี้นะ เอาจริงๆผมตัดจนเซียนแล้วก็ดูจนเก่ง เห็นไหม เห็นไหม ดูเล็บขบของผม มันทำให้เป็นหนองเรื่อยๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจเห็นไหม ปึ๊กเดียวจบจบ เจ็บแต่จบ จบจริงนะ เนี่ย เดี๋ยวติดตาม อี พี หน้านะครับ อี พี นี้มีแค่นี้แหละ เสร็จแล้วด้วย เอาจริงๆ เนี่ย ตัดด้วยตัวเองเลยฮะ นี่ ไม่มี เจ็บนิดหน่อย ต้องเช็ดก่อน ออกบ่อยจัง โอเค บ๊ายบาย